เด็กๆจะไปปากซอยมีใครจะเอาอะไรไหม
มีมีจดนะกูจะฝากซื้อยาสีฟันหน่อย
ไม่ต้องจดหรอกพี่เจโปเอายาสีฟันอะไรเด็กๆสมองดีเด็กๆจำได้อยู่แล้ว
มึงแน่ใจนะ
แน่สิเชื่อเด็กๆพี่เจโปจะเอาอะไร
กูเอายาสีฟันแมวกลิ่น spearmint สำหรับแมวผู้ใหญ่อายุ สิบแปด ปี สูตรผสมใบสะระแหน่จากดอยแม่สลอง รุ่น Double Attack Super Clean ผสมฟลูออไรด์สูตรกลางคืนไม่มีน้ำตาล รุ่นพิเศษเพิ่มมิ้นท์สองเท่า มีเม็ด bead เพื่อลมหายใจสดชื่น ขนาด ห้าสิบ กรัมหลอดสีฟ้าเอา สองหลอดในเด็ก
โอ้น้องเด็กพี่ว่าจดดีกว่าไหม
จำจำได้สิจำได้นะเด็กๆความจำดีพี่หมีเอาอะไรอีก
พี่ฝากซื้อข้าวร้านป้าแอ๋วหน่อยพี่เอาข้าวผัดเปรี้ยวหวานทะเลกุ้งไม่เอาหมึกไม่เอาเอาหวานหวานผงชูรสไม่เอาเกลือไม่เอาผักไม่เอาหัวหอมไม่เอามะเขือเทศเอาแต่แตงกวากับสับปะรดราดบนข้าวคลุกกะปิโปะไข่ดาวไม่สุกเกินไปนะขอแบบไข่แดงยางมะตูมอ่ะให้เขาใส่ซอสพริกมาด้วยพริกน้ำปลาเยอะๆเลยแล้วก็เอาไข่เจียวเปล่าๆหนึ่งถุงเอาไข่เป็ดไม่เอาไข่ไก่นะแล้วก็ช้อนพลาสติกด้วยนะน้องเด็กขอบคุณมาก
สบายมากไว้ใจเด็กๆได้เลยเดี๋ยวเด็กๆจัดการให้
อ่ะไหนมึงทวนให้กูฟังดิฝากอะไรไปบ้าง
อืม
อ่าของพี่สั่งอะไรพี่ก็ลืมของพี่
ของพี่ของเล่นนะของพี่ของเล่น
อืม
น้องเด็กพี่ฝากซื้อของด้วยสิจ๊ะ
เด็กไม่ไปแล้วอ่ะ
อ้าว
อ้าวไอสัตว์
อ้าวแล้วพี่ฝากอะอะไรเนี่ยลืมไปแล้ว